อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
ฝากช่อง YouTube ของพี่ด้วยนะครับ ช่องอะไรนะครับ
อนุพัฒน์ภูมิ
นะครับ
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ ครับโซเชียล วันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ มาสไตล์วินเทจนะครับท่านผู้ชมครับ มาชมสวนนะครับ สวนที่อยู่ในกลางอำเภอนะครับอำเภอที่ไหนครับ ขอเชิญ ขอเชิญเจ้าของบ้านหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ตอนนี้เราผมถ่ายทำอยู่ที่ไหนครับดิ
อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงครับ ในตัวอำเภอบ้านม่วงครับ
ครับ แล้วก็มีสวนนะครับ มีสวนแล้วก็มีสไตล์การแต่งบ้าน หมวกนี้ผมก็จะยืมแขกรับเชิญเลยนะครับ
ครับผม
เพิ่นแต่งบ้านไปจังไหนผมก็มักเพิ่นขี่รถจังไหนผมก็มักผมมักสไตล์เพิ่นเลยครับเด้อ ใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกันครับ เหมือนกับอายกับน้องเลยครับ
ครับผม
เอ่อเอ่อพี่แต่ก่อนพี่อยู่ไหนครับ
โอ้ผมแต่ก่อนอยู่กรุงเทพครับแต่
อ๋อเป็นคนกรุงเทพนะครับมาแต่งงานที่
อ่า ครับมาได้แฟนอยู่ที่นี่
ที่สกลนคร อ๋อ บ่พ่อใหญ่หนวดหัวขอขอนั่งเนี่ยนะครับเด้อคือสิเท่เนี่ยเจ้าเจ้าเจ้าไปท้ายมุมนั่นได้ โอ้พ่อใหญ่หนวดคือเท่ซะหน่อยนี่เนาะ โอ้ขออนุญาตได้เด้อขออนุญาตนั่งเด้อ สุดยอดสุดยอดอัน ไอ้จังหน่อยเจเพิ่นพาไปเบิ่งสวนหลังบ้านนะครับ เด้ออยู่ในตัวอำเภอนะครับ เด้อเพิ่นเฮ็ดแบบว่า โอ้ดีมากๆเลยครับบรรยากาศดีนะครับ แต่ว่าสิมียุงหน่อยนึงเท่านั้นล่ะ ป้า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 มาเบิ่งครับ ขอขออนุญาตพูดภาษาไทยนะครับ พี่เขาทำอะไรไว้พ่อใหญ่หนวดสนใจหมดเลยนะครับ อย่างนี้ครับ เป็นสไตล์สุดยอดเลยนะครับ เป็นสไตล์วินเทจนะครับ แล้วแล้วก็ มีพญานาคด้วยนะครับ แล้วก็ปลา ปลาปลาอย่าง
ปลาสอบแดงครับ
ปลาสอบแดงนะครับ เป็นวินเทจผสมพญานาคนะครับ มีที่เดียวนะครับ ในโลกนี้นะครับ เพราะว่า เพื่อนเอาสองอย่างมารวมกันนะครับ ว่า อันนี้สไตล์สไตล์ฝรั่งแล้วก็สไตล์อีสานเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับหัว หัวใจน้ำมันนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นมรดกโลกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ขออนุญาตใส่เลยนะครับ โอ้มัน
ได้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 
วันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเข้ากันกับหนวดพ่อใหญ่หนวดหอกจริงๆครับนี่ เอาตามพ่อใหญ่หนวดหงอกมาแล้วนะครับได้หมวกใหม่แล้วนะครับสุดยอดเลยนะครับ
สิ่งที่หาได้ยาก ต่อไปจะไม่ได้เห็นแล้ว
เอ่อโทรทัศน์รุ่นนี้นะครับเด้อพอได้เบิ่งฟรีนะครับเด้อเสียเงินผู้ละบาทสองบาทเบิ่งนะครับเด้อนี่ เราก็ เอ่อในในหมู่บ้านหนึ่งจะมีไม่เกินเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ดูโทรทัศน์ร่วมกันนะครับเป็น เป็นความสัมพันธ์สมัยก่อนนะครับสุดยอดเลยนะครับ
สี่สิบปีขึ้นหลัง
นะครับผมอ้าวอ้าวอ้าวผมเคยเห็น แต่ในหนังสือ บ้านและสวนนะครับ <laughs> วันนี้ ออกมาให้ผมเห็นแล้วครับสุดยอดเลยนะครับพี่มีต้นอะไรบ้างพี่เอาขอเชิญ
อ๋อ อันนี้ก็ต้นไม้บ้านเราเนี่ยครับต้นวาสวาสนาอ่า
ดูดูกล้องนะพี่
อันนี้ก็ต้นวาสนานะครับอันนี้ต้นอะไรว่านอะไรผมจำชื่อไม่ได้
เออเออเออ อ่าไม่เป็นไร
นะครับเออ
เอาที่จำได้เอา
ก็ปลูกไปเรื่อย
พาพาผมดูดูสวนหน่อยนะครับผม
เปื่อยครับ
มาที่นี่บ้านห้ามยืนตัวตรงนะครับเวลาเข้ามาต้องบ่หมอบสักหน่อยนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นสวน อันนี้ก็ปลูกไว้เล่นๆครับกาแฟแล้วก็ต้นไม้
อ๋อกาแฟก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ แล้วนี่ก็
ข้างบนต้นดอกไม้เลยครับ
อ่า ต้นดอกแก้วครับ
อ๋อ
อ่าต้นดอกแก้ว
โอ้โห พ่อใหญ่หนวดงอกเคยเห็นต้นโมกต้นแก้วแต่ว่ามันต้นแค่นี้เองนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันท่วมหัวผมเลยเลยครับนี่
ครับร่มดีครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อ่านี่ก็ต้นโมก
อ๋อต้นโมกต้นแก้วคือบรรยากาศเอ่ออยู่อยู่บ้านหลังนี้นะครับกลางคืนมานะครับไม่รู้ว่าจะหอมอะไรบ้างนะครับกลิ่นหอมจากธรรมชาติเลยนะครับ
ครับก็กลางคืนก็มีกบมีเขียดร้องอยู่ครับ
ครับ คือการออกแบบบ้านนะครับออกแบบการใช้ชีวิตนะครับทำให้มีความสุขทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับท่านผู้ชมครับ คือแต่งแต่งบ้านตามสไตล์อันนี้คืออยู่ในตัวอำเภอนะครับ ท่านผู้ชมครับไม่ธรรมดาเลยนะครับ
อยู่ในต
เป็นสไตล์ที่พ่อใหญ่หนวดชอบมากๆเลยนะครับ
อยู่ในตลาดอยู่
ครับผม
สำหรับ
ในตลาด
ตอนพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ มาชมสวนนะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ